รีโมท Daikin รีโมทแบบมีสายเขาสามารถดู Error Code ย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็จะมีระบุวันที่แล้วก็เวลา เห็นว่าในบางกรณีเนี่ยมันขึ้นประวัติก็จริงแต่ว่าไม่โชว์วันที่ไม่เราไม่สามารถรู้ว่า Error Code เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานหรือยังนะนั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งค่าวันที่เอาไว้ วิธีการนะครับให้กลับไปหน้าแรกนะจากนั้นกดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับ เลื่อนหา Clock and Calendar นะครับ จากนั้นเราสามารถเลือกเป็นโหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงได้นะครับ จากนั้นถ้าต้องการตั้งให้เลือกที่ Date and Time นะครับ เปลี่ยนปีเป็นปีคศนะครับ อ่า ตรงนี้ในการกดปุ่มขึ้นลง ถ้าได้แล้วกดเลื่อนไปทางขวาเดือนนะครับ เดือนก็เปลี่ยนได้ กดไปทางขวาเลื่อนเป็นวันนะครับ วันก็สามารถเปลี่ยนได้โดยกดการกดขึ้นลงนะครับ แล้วก็เวลานะครับ ตั้งเป็นเวลานะครับ เสร็จแล้วให้กดตรงกลางหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตกลงนะครับ เป็นอันเรียบร้อยคราวหน้า Error Code ฟ้องก็จะเห็นวันที่นะครับ